หนึ่ง ฟุตบอลประชาชนชาย ฟุตบอลชาย สี่สิบ ปี เจ็ด คน ฟุตบอลหญิง เจ็ด คน สอง เปตองชาย เปตองหญิง สาม วอลเลย์บอลประชาชนหญิง สี่ เซปักตะกร้อชาย ห้า วิ่งผลัดกระสอบชาย วิ่งผลัดกระสอบหญิง หก วิ่งห้าขาประชาชนชาย วิ่งห้าขาประชาชนหญิง ในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์สนามในการจัดการแข่งขัน จากโรงเรียนกุดประไทยประชาสรรค์ และได้รับความร่วมมือจากสถานศึกษา สาธารณสุข กลุ่มองค์กรข้าราชการผู้นำท้องที่ และผู้นำท้องถิ่น ตลอดจนประชาชนในตำบลกุดหวาย บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วกับผมได้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬา และกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายต้านยาเสพติดกุดหวายเกมครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ บัดนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย ท่านผู้บริหารโรงเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องชาวตำบลกุดหวาย และก็นักกีฬาทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมร้อยตำรวจเอกนครินทร์เกษริ นายอำเภอ srikho chanel รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาเปิดกีฬากุดหวายเกมครั้งที่ สิบแปด ในครั้งนี้ จากคำกล่าวรายงานจะเห็นว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับเรื่องของการต้านยาเสพติด เรื่องความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ความเข้าใจระหว่างหน่วยงานต่างๆ รวมถึงประชาชนในพื้นที่ จากภาพที่เห็นนะครับ ผมเห็นว่าทุกๆภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเยาวชน นักเรียน นักศึกษา ส่วนราชการนะครับ สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ การแต่งกาย สวยงาม คาดว่า คงจะตื่นกันตั้งแต่ตีสามตีสี่แล้วครับ เพื่อที่จะแต่งกายให้ได้สวยงามอย่างนี้ แสดงออกถึงความตั้งใจนะครับ ที่จะมีส่วนร่วมในกุดหวายเกมนะครับ ผมคิดว่าการจัดการแข่งขันกีฬานั้น เป็นกิจกรรมที่ สามารถที่จะรวม ความรักความสามัคคี ความเข้าใจนะครับ สำหรับ คนที่ร่วมกิจกรรม หากไม่มีความรักความสามัคคี ไม่มีความเข้าใจระหว่างหน่วยงานต่างๆเนี่ย ก็คงจะไม่สามารถจัดงานที่ใหญ่อย่างนี้ได้นะครับ สิบหก ตำ เอ่อ หนึ่งตำบล สิบกว่าหมู่บ้านนี้นะครับ คงจะต้อง ประสานความร่วมมือ ทั้งท้องถิ่นท้องที่ และก็พี่น้องประชาชน ผมคิดว่าจุดนี้ เราบรรลุวัตถุประสงค์นะครับ ของการจัดแล้วนะครับ กีฬา นอกจากจะเสริมสร้าง ความแข็งแรงของร่างกายจิตใจนะครับ ยังมีผลนะครับในการที่ เอ่อ เกี่ยวต่อต้านเนี่ยยาเสพติด เพราะว่าการกีฬานั้นเหมือนกับเป็นการเพิ่มพื้นที่ทางบวกนะครับ ให้กับพี่น้องเยาวชนเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยง สามารถจะมีเวทีที่แสดงออก ถึงความสามารถนะครับ และการเล่นกีฬาเนี่ยคิดว่าผู้เล่นเนี่ย หากเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยคงจะไม่สามารถที่จะ เล่นกีฬาได้ให้ดีได้นะครับ เพราะยาเสพติดนอกจากจะทำลาย สุขภาพทางร่างกายแล้วนะครับ สมองก็ยังถูกทำลายด้วย เพราะฉะนั้นกีฬาผมถือว่า เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับในการต้านยาเสพติด เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับที่เราจะป้องกัน เยาวชนของเรานะครับให้ห่างไกลกับยาเสพติด ซึ่งผมคิดว่ากลุ่มเยาวชนเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยง ซึ่งทุกภาคส่วนเนี่ยคงจะต้องระวังป้องกันนะครับ ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผมคิดว่า สิ่งที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบล รวมกับผู้ปกครองท้องท้องที่นะครับ เห็นความสำคัญของการ กีฬาแล้วก็จัดให้มีกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นมา ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆภาคส่วน โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายเนี่ยที่เป็น แกนหลักนะครับสำคัญ แล้วก็จัดสรรงบประมาณเพื่อการนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ จัดกิจกรรมนี้เพื่อสนองนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ หวังว่าการกิจกรรมในครั้งนี้จะบรรลุประสงค์วัตถุประสงค์ของผู้จัดทุกประการ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน กิจกรรมในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็น
ครับวันนี้ทุ่มทุ่มทุนนะครับ ออกงบประมาณส่วนตัวแต่งหน้าตั้งแต่ตีสามครับ
ก็น้องบัวนะครับน้องบัวอ่าตรงนี้เลยตรงท่านปลัดยืนอยู่นะครับ
แดดเพิ่งจะออกแล้วก็คงคิดว่าคงจะเช้าอยู่นะคะ ต้องกราบขอบ
นะครับเชิญสู่สนามเลยครับ สุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาโทวิชาเอกการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติรับราชการ สำหรับการจัดการแข่งขัน
ต้องอาศัยความพยายาม ขอได้เชิญครับ
สงสัยต้องเอาลงมาละมั้ง
ต่างๆนะครับที่จะใช้สำหรับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับและ หมู่บ้านแรกนะครับที่จะ เดินผ่านหน้ากองอำนวยการนะครับหมู่ที่หนึ่งบ้านดงตุ๊กนะครับ โดยการนำของ ผู้ใหญ่บ้านยืนชื่นชมนะครับ
นะครับก็ไม่มีรายละเอียด
ปีนี้เรียบง่ายนะครับผู้ใหญ่ยืนนะครับต่อมานะครับหมู่ที่สองบ้านสดีนะครับโดยการนำของผู้ใหญ่บุญวันกำลังหานะครับ
ของริ้วขบวนนะครับ
เจ้าของลุ่มน้ำห้วยลำพอกนะครับ
แล้วก็ท่านสปตทั้งสองท่านนะครับก็ได้ร่วมกับขบวนริ้วขบวนของบ้านสดีด้วยนะครับ
หมู่ที่สามครับบ้านสมบูรณ์นะครับ มาในชุดกีฬาสีเขียวนะครับแสบตาเลยทีเดียวนะครับในปีนี้ นี่นะครับมีป้ายรณรงค์การต้านยาเสพติดนะครับสมบูรณ์ร่วมใจต้านภัยยาเสพติดนะครับ โดยการนำของผู้ใหญ่เอกราชนันชาดีนะครับและผู้นำรวมถึงพ่อพี่น้องนะครับ
นะครับหมู่บ้านต่อมานะครับหมู่บ้านนานวลนะครับหมู่ที่สี่ผู้ถือป้ายก็คือนางสาว นวรัตน์สิงห์สาธรนะครับ แล้วก็ผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เด็กหญิงมนทิพย์นิพจน์เด็กหญิงจิรวรรณมหาสนิทเด็กหญิงจันทร์ศรีวาสนะครับผู้ถือคำขวัญประจำหมู่บ้านเด็กหญิงจรุมนทองพิภพเด็กหญิงธราทิพย์ทองพิภพครับ
ต่อมานะครับหมู่ที่ห้าบ้านดงถาวรนะครับ เรื่องขบวนสำหรับปีนี้เรียบง่ายเช่นกันนะครับแต่ก็ด้วยความตั้งใจนะครับมาร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬา
แล้วก็พูดอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับนายวิเชียรสิงห์โตทองและเด็กหญิงอนัญญพรกัลยาโภครับ บ้านโคกสนวนนะครับก็ นำโดยผู้ใหญ่บุญส่งสิทธิชัยนิสัยกล้านะครับผู้ถือป้ายหมู่บ้านนางสาวสิริยา สุทธิสาร นะครับผู้ถือธงนายวิทูลพวงประโยงนะครับแล้วก็มีป้ายรณรงค์
มาด้วยความพร้อมเพรียงนะครับและบ้านสุดท้ายนะครับบ้านนากาหมู่ที่สิบสี่นะครับโดยการนำของผู้ใหญ่ สมชอบชื่นชมนะครับ นี่ก็เรียบง่ายเช่นกันนะครับ ทั้งสิบสี่ริ้วขบวนนะครับสำหรับการแข่งขันสาวงามจากบ้านแก่นเมธีนะครับ
นะครับไม่ทราบชื่อจริงนะครับรู้แต่ว่าน้องปูเป้นะครับ
นะครับ
อ้าว
ต้องท่านรองแถวท่านรองแถวมาช่วยบรรยายเลยครับไม่คนรู้จริงครับคนในพื้นที่นะครับ
นะครับสวยสดงดงามนะครับมีนางพญาเดินตามหลังน้องปูเป้ไปนะครับ
ใช่ครับ และหมู่ต่อมานะครับหมู่ที่เจ็ดบ้านกุดหวายนะครับผู้ถือป้ายนะครับนายมงคลอุดมพรนะครับผู้ถือพานพุ่มนะครับนางสาวพรนิภาเศรษฐีรัตน์นางสาวรัตนาพรหินกองนะครับ ป้ายว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับและ การเก็บออมนะครับเป็นการเริ่มต้นและการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดยการนำของท่านผู้ใหญ่ธีรวัฒน์ปราสาททองและผู้นำชุมชนนะครับต่อมาบ้านหนองบัวนะครับ
สำหรับบ้านหนองบัวนะครับผู้ถือป้ายนางสาวนันทิดาวงเสนานางสาวนิชการสง่างามนะครับ ผู้ อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเด็กชายเดชวัฒน์ตินทองเด็กหญิงธีรนันท์มณีศรีนายทักษิณสง่างาม นะครับผู้ถือธงหมู่บ้านนางสาวจิรพัฒน์อสิพงศ์ครับ
ต่อมานะ นะครับบ้านกระแสอุดมหมู่ที่เก้านะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงเลยนะครับใกล้ๆนี้เลยนะครับผู้ถือป้ายหมู่บ้านนะครับนางสาว สำหรับภาพถ่ายทุกภาพนะครับ รวมถึง